เคยเรียนตั้งแต่สมัยประถม ซึ่งมันเป็นโรงเรียนประจำหมู่บ้านนะคะ วันนี้ก็ได้มีโอกาสมาเนาะ ก็ตรงเนี้ยค่ะ โรงเรียนเขาก็ เดี๋ยวเหมยจะให้ดูที่โรงเรียนก่อนนะคะ โอ้โห โอเคค่ะ เหมยขึ้นมาได้แล้วค่ะ ตรงเนี้ยเมื่อก่อนอะจะเป็นห้องพยาบาล ห้องพยาบาลแล้วก็ ใจทำไมมันสั่นๆอย่าเพิ่งผลักเข้ามา เนี่ยค่ะ ตรงนี้เขาก็จะเป็นห้องพยาบาล แล้วก็ซอยห้องตรงนี้เป็นห้องครัว ห้องครัวตอนเด็กๆยังได้มาทำกับข้าวช่วยคุณครู แต่ไม่รู้ว่าตรงนี้มีอะไรนะ ขอดูหน่อยนะคะ ตรงนี้มีอะไร น่าจะเป็น ถ้วยชาม สวัสดีค่ะคุณหิวข้าว ใครเข้ามาแล้วกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจนะคะ กดสีเหลืองข้างบนก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ก็อาคารก็จะเป็นประมาณนี้ เก่าแล้วก็ค่อนข้างที่จะผุมากแล้ว ก็ไม่รู้มีถุงอะไร ไม่รู้ว่ามีใครมาทำอะไรอยู่ตรงนี้นะคะ จะรู้สึกมันสั่นๆเนาะ เนี่ย อันนี้มันไม่มีทางลงนะคะ ตอนนี้ก็ใกล้ จะมืดแล้ว สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์ อันนี้ก็จะเป็นยังมีกระดานหลงเหลือนะคะ น่าจะเป็นกระดานไฟก็ไม่ค่อยมีเนาะ ไฟส่อง ก็จะมีกระดานที่เขียนไว้ เป็นประมาณเนี้ยค่ะ ก็จะ ไม่รู้ อันนี้ไม้อะไรอ่ะ เมื่อก่อนน่ะ โรงเรียนเนี้ยค่ะ มีเด็กนักเรียนอ่ะน้อย เดี๋ยวออกไปข้างนอกก่อน มีเด็กนักเรียนน้อย ประมาณ 50-60 คน ประมาณ 50-60 คน แล้วทีเนี้ย ก็ พอมันมีทางเลือก ผู้ปกครองก็ให้เด็กลูกหลานตัวเองค่ะ ย้ายไปเรียนที่โรงเรียนอื่น เด็กก็จะเริ่มน้อยลงน้อยลง แต่ว่าก่อนที่โรงเรียนเนี้ยเด็กจะน้อยอ่ะ มันก็จะมีประวัติแบบประมาณว่า ตอนที่เหมยยังเรียนอยู่ ทุกวัน ไปทางขวา ทำไมให้บอกว่าปัดไปทางขวา ทุกวันไหว้ครูหรือวันพระอย่างเงี้ยค่ะ ให้ดูห้องที่ใช้ไหว้ครูก่อนนะคะ ใช้ห้องที่ใช้ทำกิจกรรมไหว้ครูก็จะเป็นห้องนี้ ห้องนี้ บางปีก็จะใช้ห้องนี้นะคะ ห้องนี้เลย บางปีก็จะใช้ห้องนี้ หรือไม่ก็จะเป็นตรงนั้นนะคะ ตรงนั้นอะ ตรงที่เป็นดินดินนะคะ ที่เขารื้อไปแล้วนะ บางปีก็จะใช้ตรงนี้เป็นสถานที่เป็นห้องที่ทำพิธีไหว้ครู ทุกวันไหว้ครูอ่ะ ก็จะมีเด็กที่ โดนเรียกว่าโดนผีเข้า ประมาณนี้ค่ะโดนผีเข้า ก็เด็กทุกเวลาที่จะถือพานมา มันเหมือนกับ เด็กเขาเหมือนเขาจะเป็นลมอย่างเงี้ยค่ะเขาเป็นลมแล้วเขาก็เหมือนชักอารมณ์เหมือนผีเข้าทุกคนบางคนก็อาจจะเคยเจอเนาะ อาการผีเข้ามันเป็นยังไงเงี้ยเขาก็จะบอกว่าเขาหิวเขากลัว แบบหิวหิวมากอะไรอย่างเงี้ย คุณครูก็ ในวันไหว้ครูเนี่ยคุณครูก็เขาเท่าที่เหมยเห็นเหตุการณ์ตอนนั้นน่ะ น่าจะอยู่ ทุกช่วงปีแหละเหมยเห็นเหตุการณ์ทุกครั้งเพราะมันจะ มีแบบเรื่องราวอย่างเงี้ยทุกครั้งเลย ก็ เขาก็บอกว่าเขาหิวเขาขอกินข้าว ทีนี้คุณครูก็ไม่รู้จะทำยังไงก็เลย นิมนต์พระจากในหมู่บ้านเนี่ยแหละค่ะมาแล้วก็มาทำพิธีก็รดน้ำมนต์ก็เป็นอย่างเงี้ยซ้ำซ้ำซ้ำบางครั้งอ่ะวันดีคืนดีวันพระ เนี่ยถ้ามีเด็กคนไหนไปทำผิด หรือไปลบหลู่หรือว่าอะไรเงี้ยก็จะโดนอย่างเงี้ยเป็นประจำส่วนมากจะโดนคนคนเดียวซ้ำๆเหมือนว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นเขาจิตอ่อนเนี่ยค่ะเขาก็จะโดนมาเรื่อยๆนั่นแหละค่ะ โอ้ขนลุกมากเลยค่ะทุกคนตอนเนี้ยอยู่เป็นเพื่อนกันก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปไหนเนาะ มัน มีเรื่องราวที่อีกเยอะแยะมากมายเลย ข้างนอกก็อาจจะดูสว่างหน่อยนะคะแต่ข้างในก็จะเป็นแบบ พังๆแล้ว เหมยคิดว่าอาคารเนี้ยอีกไม่กี่อาทิตย์ก็คงจะหายไปแล้วก็เลยถือโอกาสมาถ่ายเลยอย่างเงี้ยค่ะเนี่ยตรงเนี้ย ตอนสมัยที่ พ่อเหมยยังเรียนอยู่ที่นี่ตั้งแต่รุ่นพ่อนะคะเขาก็จะเล่าให้ฟังว่าที่โรงเรียนแห่งเนี้ย เคยเป็นป่าช้าเด็กเก่า ป่าช้าเด็กอะที่เวลาที่มีใคร เสีย ที่เป็นเด็กอะนะคะมีใครเสียเขาก็จะเอาเด็กมาฝังที่นี่ แม่บอกว่าใต้อาคารเนี้ยก็จะมีแล้วก็จะเป็นโซนของด้านโน้นนะคะด้านเหนือโน้นอ่ะก็จะเป็นโซนป่าสักตรงนั้นอ่ะเขาเอาไว้ฝังเด็กที่เขาเสียกันทันหันอะไรอย่างเงี้ยใช้วิธีการฝัง ก็จะมีเรื่องราวมีตอนเย็นๆอย่างเงี้ยค่ะตอนเย็นๆ 5-6 โมงแลงทุ่ม 6 โมงเย็นทุ่มหนึ่งอย่างเงี้ยก็จะมี ชาวบ้านที่เขาไปหาปลา เนี่ยหาปลาริมแม่น้ำโขงเนี่ยค่ะเขาก็เดินผ่านขึ้นมา บางครั้งเขาก็จะเห็นเป็นเด็กนักเรียน นั่ง นั่งอยู่ ตรงนี้ นั่งอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ หรือไม่ก็นั่งอยู่ตรงโอ่งน้ำตรงเนี้ยค่ะ โอ่งน้ำฝนน่ะ ซึ่งเขาก็เลยว่า เอ้า มันค่ำมืดขนาดนี้ เด็กทำไมมานั่งอยู่ตรงนี้ อะไรประมาณเนี้ยค่ะ เขาก็กลัวเนาะ มันไม่ใช่แต่ตัวเขาเจอคนเดียว มันก็มีหลายๆคนที่กลัว บางครั้งก็ ที่ มันจะมี น้ำโขง แม่น้ำโขงไหลผ่านตรงโน้นใช่ไหมคะ ทุกคนมองเห็นไหม มันอาจจะไกลๆหน่อย สมัยก่อนที่อารมณ์แบบว่า แบบทำผิดกฎหมายอะค่ะ เขาก็ จะ ยิงกันตายหรือฆ่ากันตายหรือว่าอะไรเงี้ย ก็จะไหลมาตามแม่น้ำนี่เลย ไหลมา แล้วก็จะมาติดอยู่แถวๆเนี้ยค่ะ หลายๆศพเนี่ย จะมาติดอยู่แถวๆนี้ แล้วก็พอติดปุ๊บ มันก็ต้องเอาศพขึ้นตรงเนี้ย เด็กนักเรียนอะสมัยเหมยอะได้เห็นกันบ่อย ก็จะไหลมา ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ย เขาถ้าเป็นผู้หญิงอะก็จะคว่ำหน้า ถ้าเป็นผู้ชายเขาก็จะหงายประมาณเนี้ยค่ะ แล้วแต่เคส เขาก็จะถูกมัดขามัดแขนถ่วงน้ำมา ซึ่งช่วงสมัยเมื่อ น่าจะ20 ปีกว่า 20 กว่าปีที่แล้วเนี่ย มันก็จะมีเนี่ย มีวัวมีควายมั่ง มีคนมีอะไรมาขึ้นตรงเนี้ยบ่อยๆ มาแล้วเขาก็จะเผาตรงนี้เลย เผาตรงใกล้ๆกับสนามเนี่ยค่ะ เขาก็จะเผา เขาก็จะเผาแล้วทีเนี้ย บางครั้งอ่ะ ก็เขาก็ทำพิธีเอาพระมาสวดอะไรเงี้ยค่ะ มันก็จะ มีคนที่เห็นเป็นเงาเป็นอะไรอาจจะไม่ได้เห็นชัดอย่างเงี้ย เนี่ยตามต้นไม้ใหญ่ ต้นฉำช้า ไกลๆนู่นนะคะ เดี๋ยวเหมยจะลองเดินไปดูอยู่ แต่ว่าลองส่องไปให้ทุกคนดูก่อน ว่ามันจะต้นเป็นต้นก้ามปูเงี้ยค่ะ เห็นคนนั่งอยู่ข้างบน อันนี้เป็นเรื่องเล่าจากชาวบ้านนะคะ ที่เหมยไปสอบถามมา ก่อนหน้านี้ แล้วก็รวมถึงวันนี้ด้วย มันเริ่มมืดแล้วเนาะข้างใน เหมยไม่สามารถที่จะเข้าไปถ่ายในห้องได้แล้วนะคะ เพราะว่าเราไม่ได้ติดไฟอะไรมาด้วย สวัสดีทุกๆคนที่เข้ามานะคะ สามารถให้กำลังใจกันได้นะคะ เป็นของขวัญเงี้ย สามารถให้กำลังใจเหมยได้เนาะ ก็เนี่ยค่ะ โรงเรียน อาจจะมีบ้างแหละ ที่โรงเรียนที่เป็นโรงเรียนเล็กๆอย่างเงี้ย แล้วมันไม่สามารถที่จะดำเนินการสอนต่อไปได้โดยที่เราต้อง ย้ายเด็กนักเรียนที่เหลืออยู่เพียงนิดเดียวเนี่ย เข้าไปรวมกับโรงเรียนอื่นที่มันใหญ่กว่า บุคลากร ของคุณครูพร้อมกว่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ เนี่ยเดี๋ยวไม่กี่วันโรงเรียนนี้ก็น่าจะ โดนรื้อเพราะเมื่อกี้เหมยถามคุณครูที่เขาอยู่แถวๆนี้เขาบอกว่า เขาจะรื้อเพราะว่ามันเริ่มผุพังเยอะแล้วต้นไม้ก็ จะหักทับลงมาหมดแล้ว อ่ะเดี๋ยวเหมยจะพาลงไปดูใต้อาคารนะคะ เมื่อก่อนอ่ะเคยไปเล่นลูกแก้วใต้อาคารบ่อยเพิ่งมารู้เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้เองว่าแม่บอกว่าไอ้พ่อกับแม่บอกว่าตรงใต้อาคารเนี่ย ใต้อาคารตรงเนี้ย มันจะมีแบบว่าเคยเป็นที่ฝังศพมาก่อนแต่มันนานมาแล้วนะคะ มานานมาแล้วเดี๋ยวเหมยจะลองเดินดูนะไม่ลงได้ไหมเนี่ย เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะทุกคน อ่ะได้อยู่จับกล้องก่อน
น้องตองอย่าเพิ่งลง
<laughs> เนี่ยค่ะทุกคน มันมีอาคารมันเป็นอาคารไม้นะคะตรงเนี้ยแล้วก็ข้างบนเป็นอาคารปูน ตอนนั้นน่ะรู้เนี่ยค่ะเป็นใต้อาคารทุกคนลองมองดูนะ ว่า มันมีอะไรอยู่ข้างในไหมถ้าใครเห็นอะไรก็บอกได้นะคะสวัสดีค่ะคุณปาสวัสดีค่ะคุณ พันศรีกมลรัตน์ เนี่ยค่ะ ตรงข้างในมันรกแล้วอะค่ะทุกคนแล้วมันก็เริ่มมืด นี่อันนี้เป็นบันไดที่เขาถอดออก ประมาณนี้ มันก็จะมีอาคารไม้กับอาคารปูนหนึ่งหลังตอนสมัยก่อนนะคะ ไหมน่าจะอยู่สักประมาณป.5 ตอนนั้นน่ะมันมีอยู่ว่า มีรุ่นพี่ที่มหาลัยชื่อดังในกรุงเทพอะค่ะ พอดีว่า เขา เป็นชาวบ้านจากหมู่บ้านนี้ทีนี้เขาไปเรียนที่มหาลัยในกรุงเทพ ทีนี้เขาก็เลยทำ เป็นค่ายอาสาเข้ามา ค่ายอาสาที่จะมาทำสนามตรงนี้ค่ะ สนามตรงนี้ ให้เด็ก สนามสองสนามอันนี้จะเป็นสนามตะกร้อฟุตซอลเล็กเนี่ยค่ะตรงนั้นจะเป็นสนามวอลเลย์บอล ทีนี้ พี่นักศึกษาเนี่ยเขามาประมาณ30กว่าคนประมาณเนี้ยค่ะ เท่าที่เหมยรู้จักเขาเนาะเขาก็จะมาแล้วเขาก็จะมาทำกิจกรรมแล้วพี่ๆเขาก็จะมานอน ตอนนั้นน่ะโรงเรียนน่ะก็ปิดเทอมพอดีปิดเทอมพี่เขาก็จะมานอนในแต่ละห้องนี้ก็มีทั้งผู้หญิงผู้ชายแยกปะปนกันไปนะคะแยกคนละส่วนก็คือผู้หญิงกับผู้ชาย แยกนอน พี่เขาก็ มาอยู่สักประมาณครึ่งเดือน แต่ระหว่างเหตุการณ์ที่พี่เขากำลังมาอยู่นั้นน่ะ ก็ได้เกิดเหตุการณ์ขึ้นมีพี่ผู้หญิงคนนึง เขาเป็นน่าจะเป็นคนอิสลามนะคะเขากินได้แต่ไก่อะตอนนั้นในความเข้าใจเหมยอะเขาทานเนื้อหมูทานอะไรไม่ได้ แล้วก็ ทานได้แต่ไก่ ทีนี้เขาบอกว่าพี่เป็นอิสลามอะไรอย่างเงี้ย แล้วเหมือนเขาอะ เขาก็แบบประมาณว่าเขาทานได้แต่ไก่แล้วทีเนี้ย พี่คนเนี้ย จำชื่อเขาไม่ได้แล้วค่ะทุกคนมันนานมาก ทีนี้เขาก็ เหมือนเขานอนอยู่เหมือนเขาไม่สบาย เหมือนเขาไม่สบายแล้ว ตอนนั้นน่าจะเป็นช่วงเย็นๆแล้วค่ะ ตัวเขาอะแบบ เขาไม่สบายก็คือเขาแค่ปวดหัวนะคะทุกคนเขาไม่ได้มีอาการแบบเป็นไข้หรือว่าอะไรเลยเขานอนอยู่ตรงห้องบริเวณประมาณเนี้ยนะคะบริเวณห้องประมาณเนี้ย ทีนี้ เขานอนอยู่เขาก็เหมือนว่าเขาฝันหรือว่าอะไรแบบมีผู้หญิงมาแบบว่า ทำไมไม่ขออนุญาต ทำไมไม่บอก อะไรประมาณเนี้ย แล้วตัวพี่เขาก็ร้องไห้ เพื่อนก็มาดูว่าเป็นอะไรร้องไห้หลับตาร้องไห้หลับตาร้องไห้แล้วเขาบอกว่าหนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้วจนไม่รู้จะทำยังไงกลัวกลัวสุดขีดเลยกลัวจนถึงขั้นที่โทษนะคะทุกคน นอนอยู่เหงื่อแตกเหงื่อแตกแบบ ฉี่ราดอะค่ะทุกคนไม่ได้พูดนะเนาะเพราะว่าเหมยอะตอนนั้นก็ยังไม่กลับเพราะว่าติดพี่นักศึกษาก็อยากจะช่วยเขาทำนู่นทำนี่อย่างเงี้ยพอมันบ้านใกล้โรงเรียนด้วยก็เลยว่าอ่ะอยู่กับเขาก่อนอะไรเงี้ยก็ขอแม่ว่าให้อยู่ทีนี้เขาบอกว่า หนูกลัวแล้วหนูกลัวแล้ว หนู จะไปขอขมาเขาก็พูดขึ้นมา ทั้งแล้วพี่ๆคนอื่นเขาก็ยืนดูอยู่ว่าเป็นอะไรทีเนี้ยเขาก็เลยไปตามผู้ใหญ่ที่เนี่ยมาแล้วก็มาสอบถามว่าเป็นอะไร พี่คนนั้นเขาก็แบบว่า หมดแรงน่ะตัวอ่อนไปเลย ชาวบ้านก็เลยพากันแบบเอาดูแลพี่เขานะก็เลยแบบว่าค่อยๆถามพี่ว่าเป็นอะไร ฝันอะไรหรือเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ยค่ะ ทีนี้เขาก็เลยบอกว่าหนูฝันว่ามีผู้หญิงคนนึงเดินมาจากทางนู้น ทางนู้น ทางนู้นทางในป่านู้นเดินมาแล้วก็มาถามว่าเป็นอะไรทำไมไม่บอกไม่กล่าว มาทำแบบนี้ได้ยังไงอะไรจะทำอะไรทำไมไม่บอกก็เหมือนเขาโมโหทีนี้ นั่นแหละแล้วชาวบ้านก็เลยอ๋อน่าจะเป็น เจ้าที่ที่เคยอยู่ก่อนหน้านี้อะไรประมาณเนี้ยซึ่งชาวบ้านเขารู้ดี เขาก็ เขาก็ ถ้าอย่างนั้นก็ทำพิธีขอขมาเขา โดยการที่ ไปตั้งศาลแล้วก็เอาผลไม้เอาหมากพลูเอาน้ำแดงเอาอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่รู้หรอกว่าเขาอยากได้อะไรแต่ก็ไปขอขมาแล้วก็ขอให้แบบว่ามีแต่สิ่งดีๆอะไรประมาณเนี้ยขอให้งานในการสร้างเนี่ยค่ะ สร้างลานตรงเนี้ยลานกีฬาตรงเนี้ยค่ะ ลุล่วงไปได้ด้วยดีอะไรประมาณเนี้ย เรื่องราวนั้นมันก็ผ่านพ้นไปหลังจากนั้นพี่คนนั้นเขาก็ไม่ได้กลัวอะไรแต่เขาก็ไม่ได้อยากอยู่แล้วเพราะว่า มันน่ากลัวในสภาพที่เขาเจอมาในฝันหรือในแบบว่าเสียงที่เขาได้ยินเข้าหูมาอย่างเงี้ยเขาบอกว่าเขาก็ไม่ขออยู่ต่อ พี่คนนั้นก็ กลับก่อนวันที่จะปิดค่ายอย่างเงี้ยค่ะนั่นแหละ เดี๋ยวเหมยจะพาเดินไปดูแต่เหมยไม่กล้าเข้าไปอะค่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เหมยไม่กล้าเข้าไปตรงเนี้ยตรงที่มันเป็นศาลน่ะมันค่อนข้างที่จะรกแล้ว มันสลับกล้องให้หน่อย เหมยไม่กล้าที่จะเข้าไปนะเพราะว่ามันค่อนข้างที่จะมืดเนี่ยค่ะทุกคนขนาดแบบว่าเสาธงที่เราเคยเคารพธงชาติน่ะมันก็มีหญ้าขึ้นคุมแต่ทำไมสมัยตอนเด็กๆรู้สึกมันสูงมากเนาะแต่ทำไมพอตอนนี้ทำไมมันแบบดูแบบเตี้ยๆเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็นที่วางพระพุทธรูปนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ปลูกต้นไม้ เดี๋ยวเนี่ยค่ะเขารื้อไปน่าจะรื้อไปประมาณ2ห้อง 2 ห้องแล้ว ก็มีแท้งน้ำเมื่อก่อนก็จะเป็นไต่แท้งน้ำกันกระโดดข้ามแท้งน้ำก็ไม่ได้ว่ากลัวนะตอนเด็กแล้วไอ้ตรงนั้นน่ะมันก็จะเป็นแบบว่า ชาวบ้านเขาบอกว่ามันเป็นเนินเป็นภูเขาลูกหนึ่งนั่นแหละ ซึ่งใครมาแบบว่าขุดภูเขาอย่างเงี้ยลูกนั้นน่ะออกไปทุกคนดูสิคะเนี่ยขุดภูเขาออกไปแล้วมันไม่สามารถที่จะขุดต่อได้เนี่ยจนถึงทุกวันเนี่ยภูเขาลูกเนี้ยก็ยังอยู่แต่เมื่อก่อนมันจะมีต้นไม้ขึ้นเต็มเลยแท้งน้ำอันนี้ไม่มีนะคะ แท้งน้ำอันนี้ไม่มี อาคารตรงข้างบนนู่นที่เป็นหลังคาก็ไม่มีเนี่ยมันจะเป็นทางลาดลงมา ประมาณนี้ ทางลาดลงมา ก็ เนี่ยเป็นทางแล้วก็อันนี้หน้าโรงเรียนแล้วก็ทางลาดลงมาอันนั้นเป็นอาคารปูนตอนนี้ก็ไม่ได้ใช้งานแล้ว ตรงนี้ก็จะเป็นที่พี่นักศึกษาอีกชุดหนึ่งเขามาทำให้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น บ้านพักครูซึ่งมีคุณครูจากโรงเรียนอื่นเขามาอยู่ตอนนี้แต่ว่าก่อนหน้านี้ไม่มีคุณครูมาอยู่ตอนที่เหมยมาถ่ายอินเสิร์ตที่จะทำคลิปอะค่ะ ก็จะเป็นบ้านพักของคุณครูหนึ่งคนคุณครูคนหนึ่ง คุณครูคนหนึ่งเขาก็เสียไปในบ้านพักหลังนี้นี่แหละค่ะ หลังสีเนี่ย เสียด้วยแบบโรคประจำตัวของเขาเนาะ แต่ว่าเขาค่อนข้างเขาใจดีมากๆอะค่ะ แต่วันที่เหมยมาถ่ายอะรู้สึกว่าเหมยไม่ได้อยู่คนเดียวอะคือ เหมยก็มากับคนอื่นนั่นแหละ แต่ว่าเขาก็ไปสำรวจโรงเรียนหรือว่าอะไรไป เหมยก็ยืนถ่ายคลิปบ้านของคุณครูเนี่ยค่ะ อยู่คนเดียว แล้วทีเนี้ย ตรงนั้นมันก็จะเป็นรากไทรอะไรที่ทีนี้นี่ ถ่ายอยู่คนเดียวแล้วอารมณ์แบบประมาณว่า มีคนมายืนอยู่ข้างๆเหมยอะแบบอารมณ์เหมือนประมาณว่าถ่ายอะไรหรอทำอะไรอยู่ อันนี้เหมือนไม่ได้คิดไปเองนะ คือมันความรู้สึกนั้นล้วนๆเลย เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นที่จอดรถของคุณครูจากโรงเรียนอื่น ท่านมาอยู่ที่โรงเรียนนี้เนาะ ตรงนั้นน่ะเหมยเดินเข้าไปไม่ได้แล้วค่ะทุกคน ตรงหลังเล้าตรงเนี้ย ตรงหลังเล้าน่าจะเป็นเล้าไก่เนาะ หลังเล้าตรงเนี้ยไปอ่ะ แล้วก็ลงไปห้วยนู้นน่ะ แหมเดินลงไปไม่ได้แล้ว เพราะว่า มันรกมาก มันค่อนข้างที่จะรกแล้วมันมืดแล้วอ่ะ มันน่าจะอันตรายแล้วตอนนี้ฝนมันก็แฉะๆแล้ว ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุกๆคนมากเลยค่ะ อาจจะเอ่ยชื่อไม่หมดทุกคนนะคะ เนี่ยค่ะ มันเป็นป่ากล้วยหมดเลยอะค่ะ ทุกคน เป็นป่ากล้วยหมดเลย นี่ก็เป็นต้นไม้ เมื่อก่อนตอนสมัยเรียนต้นยังไม่สูงขนาดนี้เลย ไม่รู้ว่าทุกคนเห็นไหม เดี๋ยวเหมยจะไม่เข้าไปแล้วนะตรงนั้นอะ เพราะว่ากลัว กลัวเลย หลักๆก็คือกลัวแหละ เพราะว่ามันโพเพแล้วอะ เนี่ยค่ะทุกคน จะพามาดูต้นฉ่ำฉาหรือว่าต้นก้ามปูนะคะ มันทางค่อนข้างจะลื่นเนี่ย โอ้ทุกคนขนลุกมากเลย ตอนนี้เดินมาคนเดียวนะคะ ทุกคน เป็นแบบว่า คนที่มาด้วยเขาก็จะอยู่ที่รถ ถ้าเป็นกลางวันกว่านี้มันก็จะเห็นต้นก้ามปูต้นนี้ชัดชัดมากเลย ค่ะ เนี่ยต้นก้ามปู เดี๋ยวเหมยจะพาไปดูมืดหน่อยนะคะทุกคน ถือโทรศัพท์มาเครื่องเดียว มันก็จะแบบลื่นๆหน่อย ฝนแฉะ ฝนตกตลอดเวลา อ่ะ เนี่ย วันนั้นเห็นเหมือนมีผ้าสามสี มาผูก ไม่รู้ว่าใครเอามาผูกอะนะคะ ต้นตรงนี้ แล้วก็ตรงเนี้ยค่ะ ทางขึ้นตรงเนี้ยค่ะ ไปอีกหน่อยเนาะ ไปอีกหน่อย จะลื่นๆหน่อยนะคะ ไม่รู้ตรงนี้เป็นอะไร มันมืดนะคะทุกคน <laughs> ขนาดเหมยยังมองไม่ค่อยเห็นแล้วว่า เนี่ย ตรงเนี้ย เป็นน้ำโขง ช่วงเวลาน้ำขึ้นเมื่อก่อนน่ะ ศพก็จะขึ้นตรงนี้เยอะ คือเหมือนมันมา น้ำมันมาวนตรงเนี้ยค่ะ พอน้ำมันมาวนตรงเนี้ยมันก็เกาะกับกอไม้กออะไรที่อยู่แถวๆเนี้ย เขาก็จะเอานำร่างขึ้นมา แล้วก็จะเอามาแบบว่าให้แพทย์ชันสูตรอะไรอยู่ตรงนี้ บางคนก็ขอเผาอยู่แถวนี้เลย บางคนก็ไม่เผา ก็เอากลับไปที่โรงพยาบาล แต่ศพไหนที่มันเละมันเปื่อยแบบสภาพมันไม่ได้แล้วอ่ะ เขาก็จะขอแบบว่าเผาตรงนี้เลย บางคนนะทุกคนโดนฆ่ามาเนี่ย มาจากทางเหนือนู่นนะ เชียงคานทางนู้นน่ะ ไหลมาเรื่อยๆ โดนฆ่ามานี่สร้อยแหวนทองอะไรยังเต็มอยู่เลย บางคนก็โดนยัดกระสอบมา เหมยมีหลายเรื่องราวนะคะ ที่มันเกี่ยวกับแบบว่าศพไหลน้ำมาอย่างเงี้ย เนี่ยอยู่ริมแม่น้ำโขง ก็จะเห็นแบบเหตุการณ์ประมาณนี้แหละ แต่เสียดายเนาะ โรงเรียน แต่มันคงไม่มีให้เราแบบได้เห็นอีกแล้วอะโรงเรียน เนี่ยเห็นไหมคะทุกคน มันรก มันไปต่อไม่ได้แล้วอะ แล้วขาเหมยก็ไปต่อไม่ได้แล้วเนี่ยตอนเนี้ย มันไปต่อไม่ได้แล้ว มันเป็นความทรงจำที่ดีนะคะ กับโรงเรียนนี้ เราก็ไม่อยากให้เขาแบบว่าสูญหายไปกับความทรงจำอย่างเงี้ย เราก็อยากแบบว่าเก็บสภาพโรงเรียนแบบสภาพเดิมๆไว้ แต่ว่าการเวลานะคะ มันก็ผุพังไป มันก็ทำอะไรไม่ได้แล้ว ก็ต้องปล่อยให้ทางการเขารื้อไป ดีกว่าที่มันจะผุพังมาแล้วมันเป็นอันตรายกับใคร อย่างเหมยมาถ่ายคลิปหรือใครๆคนอื่นเขามาถ่ายคลิปหรือว่ามาทำอะไรเกี่ยวกับตรงนี้ มันได้รับอุบัติเหตุหรืออันตรายอะไรใดๆเนาะ ก็ระหว่างที่ไลฟ์หายใจไม่ทั่วท้องเลยค่ะ โอเค วันนี้เหมยก็ขอจบการไลฟ์เพียงแค่นี้ ขอบคุณมากนะคะ ที่เข้ามารับชมขอบคุณมากๆค่ะ